ในนามยูทูบเบอร์น้องใหม่ ฝาก Ow-Ti-Sabai-Jai แน่เด้อพี่น้อง ฝากผลงานกินไปลำไป ฝากผลงานกินไปร้องไป ถ้าหากสิให้สบายใจ ก็ซอยกดไลค์กดแชร์ ที่แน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 ่ข้อยเป็นคนมักม่วน ที่แน่แน่ข้อยนี่เป็นคนมักม่วน ความสามารถล้วนๆบ่ได้ก๊อปปี้ผู้ใด ถ้าอยากได้ อยากดังคือเขา ฝาก Ow-Ti-Sabai-Jai แน่เด้อพี่น้อง อยากเห็นเด้ อยากเห็นล้านวิวคือเขา คันบ่ดังข้อยก็บ่เซา สิเฮ็ดจนเฒ่าจนแก่ เป็นยูทูบเบอร์มันก็บ่ยากเด้ออีแม่ อัดคลิปลงเฟซก็ฝากให้คนซอยแชร์ ที่จะให้ดีแท้ๆ ให้เพิ่นกดแชร์กดไลค์ สับตะไคร้ ตะไคร้หัวสิงไคขิงข่า วาสนาส่ำนี้สิพอได้แหน่บ่น้อ นบจอกอ วอนเจ้าพ่อพลันชัย ฝาก Ow-Ti-Sabai-Jai แน่เด้อพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้องที่สบายใจรักช่วงกินท่านผู้ชมเด้อ มาเฮ็ดหยังเฮ็ดท่านผู้ชม มากินหยังก็เฮ็ดพี่น้องเฮ็ดกินอย่าว่ากันกันว่ากันบ่สำบายใจ เมนูนำเสนอวันนี้นะคะท่านผู้ชมตำบักหุ่งพี่น้องกับข้าวปุ้น เบิ่งนี่เป็นหยังถ่ายรูปจักบาทกันมาเบิ่งเบื้องหลังการถ่ายทำท่านผู้ชม ก็สิได้สีอะ มันยากส่ำใดหมู่เจ้าว่า ยูทูบเบอร์ <laughs> หมู่เจ้าสิมาตีกันจั่งใดมันก็สิได้สีแตกหมู่เจ้าว่ามันยากส่ำใด เบื้องหลังการถ่ายทำนะคะท่านผู้ชมนะมันก็จะมี อ่า ถ่ายวิดีโอ ถ่ายรูป จัดจาน จัดจานก็หมายถึง <laughs> แต่งจานนะพี่น้องเด้อจัดจาน อย่าว่ากันท่านผู้ชมมาพี่น้องมาซอยเฮาก็สิฝานบักกะโหลกโปกเปกแล้วไหมเด้อแล้วกลับเฮาก็สิมีกุ้งมีข้าวปุ้นนะพี่น้องมีอ่า งามงามปูท่านผู้ชมซอยท่านผู้ชมกินเหล้าแลนี่ก็ห่อละเราก็จะตำใส่มะกอกนะคะท่านผู้ชมใส่มะกอกใส่กะปิอืม วันนี้เราก็จะเป็นเก๊กนะคะท่านผู้ชมนะ เก๊กก็หมายถึงใช้ตะเกียบนะคะท่านผู้ชม ไม่ได้บูลลี่นะคะท่านผู้ชมเราเป็นเก๊กนะ เราจะใช้ตะเกียบ เหตุผลที่เราใช้ตะเกียบก็ประมาณว่า เราจะไปทำงานนะท่านผู้ชม เราไม่อยากให้มันติดมือเป็นตองนองตองนองพี่น้อง กินแตงแนงแตงแนงอ่ะพี่น้อง กินแตงแนงแตงแนงรู้กันดีนะคะท่านผู้ชมนะ <laughs> โอ้ยเศร้าซะ เศร้าซะท่านผู้ชมเออยากหลายยากซ่า That's it. อืมอืมอืมหนักมันสามถ้าใส่มือนี่ก็มักแล้วพี่น้องเด้ออ้าวบ่ได้กินออกมาบ่ได้สีหรอกท่านผู้ชมอืออืออือจะใส่ซ้อนสดนะคะท่านผู้ชมนะแมงบ่หวานมันล้างบ่ออกแล้วพี่น้องเด้อมืออันก็กะปิอ่ะอืมอืมครับสุดยอดโอ้ยเผ็ดทำไมจัดไปแต่เช้าตำบักหุ่งกินยามใดก็แซ่บเด้อพี่น้องเด้อบ่เลือกเช้าเลือกเย็นยามมื้อเช้ามีกุ้งสดๆเอ้ยหวานใส่แซ่บคักเมียบ้านข้อยกินแต่แนวเดียว ไปบินไม่น้ำเอากุ้งมาผู้ใดไปใส่ใส่อะเมียบ้านเอ้ยแบบว่ากินข้าวได้แต่ยามนั้นเนาะเมียบ้านเขาเฮ็ดหยังมาก็บ่เป็นตาเสียบกินฮอดบ้านทางเพียแนวกินหล่นอยู่บ่แซ่บเป็นหยังจังวะอืมโอ้ยคือเผ็ดแต่ท่านผู้ชมมื้อนี้มีเวลากินประมาณสิบห้านาทีเด้อพี่น้องเด้อก็สิแล่นกุ้งหวานหวานอืมเด่นแด่เด่นแด่ผักก็บ่มีเสียชื่อเสียงหมดอะ <laughs> บ่ได้ไปตลาดก็บ่มีผักอะ มีแต่บรอกโคลีขี้คร้านลวกอืมวันอาทิตย์ที่สิบสี่เราจะจัดงานนะท่านผู้ชมเนาะเมนูนำเสนอก็แกงขี้เหล็กใส่เอ็นกรุบๆนะคะท่านผู้ชมนะทอดเนื้อทอดปลาบองปลาแดกนะพี่น้องเนาะแล้วก็ไม่ก้อยมีอ่าน้ำยาขนมจีนตีนไก่ได้พี่น้องได้น้ำยาปลาใส่อ้วเสานกจะมาแสดงโชว์ <laughs> แล้วไม่ยังอีกเลย ข้าวข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างนะท่านผู้ชมนะ เยอะ ห้าโมงถึงเที่ยงคืนนะคะท่านผู้ชมนะ สำหรับวัยรุ่น สำหรับวัยรุ่นน่ะ วัยรุ่นส่วนใหญ่จะมาดื่มกันช่วง เอ่อห้าทุ่มเที่ยงคืน นั่นแหละ เขาสิมาดื่มห้าทุ่มเที่ยงคืน มันก็ยาวไปฮอดตีสามตีสี่แต่วันนี้ มันก็ได้ทีตัวตีสามตีสี่เจ้าว่าบ่ ประกาศ ประกาศบอกวัยรุ่นนะคะท่านผู้ชมนะ ดื่มมาตาบานโรด ให้มาฮอดพี่ห้าทุ่มหกทุ่มให้มันกำลังม่วนอะนะ บอกว่ามาดื่มพี่อ่า ตีสามตีสี่กำลังม่วนโอ้ยแบบว่า <laughs> ส่งเจ้าของบ้านเขานอนซะมีบ่เจ้าว่า ท่านผู้ชม <laughs> ส่งเจ้าของบ้านเขานอนในห้องมันหมดเนี่ยก็เจ้าก็จังเมีย เอฟ ซี ก็น่ารักน่ารักพี่น้อง <laughs> กักบ่เจ้าว่า บ่นี่เป็นสายละเจ้าเอ่อของบ้านก็ ตาปิ่นเรา ตื่นยามมื้อเช้ามา จักโมงอ่ะ อ้าวได้เหนียวขาปูไปซะแล้วบ่ บ่เห็น ตื่นยามมื้อเช้ามาบ่เช้าดอกว่ะ สี่โมงเช้าห้าโมงเช้า ไฟเปิดเต็มบ้านอยู่ไฟตู้คาราโอเกะก็แดนตึ้งตั้งตึ้งตั้งอยู่โอ๊ยสนอง <laughs> โอ้ยถามไง <laughs> กำลังจุดไฟไว้กับไม้เฮียนล่ะท่านผู้ชม <laughs> ไม่รุน เขายามาช่วยเฮ็ดงานกับเขายาตัว พวกหนทางกลับได้ยังไงบ่ ตาปิ้นกันมาขับรถกลับเลยนะ ตีสี่ตีห้าเนาะ ไผสิมานั่งทางตาทางตาเฝ้า ท่านผู้ชมเมากันเอ้ยจนจนนะ พากันจูงกันของน้ำ <laughs> ห้องน้ำถ้าผู้ใดเข้าไปแล้วเนี่ยล็อกเลยล่ะ <laughs> ห้องห้องน้ำข้าใกล้จะแตะเลย <laughs> ดีแต่มีหลายห้องก็จะมา แก้วน้อยกันหน่อย ดื่ม กองกดกองก้อยตัว กองก้นก็หมายถึงอ้วกได้ไหมน้องเลย <laughs> อ้วกแค่โตสวมนะ <laughs> ดื่มกักดื่มเนี่ยมัน โอ้ย อย่าดื่มหลายๆ มันสิอยากอายมาบัดรุ่น มาสร้างวีรกรรมไว้มันอยากอายมากแต่อย่าลืมหลายๆบัดรุ่น อืมจับหวาน <laughs> เชิญท่านผู้ชมเด้อ ก็หลับก็เลยจะมากกับบอกงั้นล่วงหนักแล้วเดี๋ยวเตรียมอาหารตึกพี่น้อง เลยหูว่าเฮ็ดหน่อยเฮ็ดหลายปานใด หลายกับห่อกลับเพื่อเราไม่เคยเดือดมาเดือดหน่อยหรอก เพราะเขาว่าเฮ็ดหน่อย เราก็แถว เวลากับมาหลาย โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเวลา อืม อืมอดจับบ่ได้เนาะ มันก็อดเอามือจับบ่ได้นะ มันงามเนาะกินตำตำกินตำตำเนาะ บ่ใส่น้ำตาลเด้อ หวานกับปู ดึงหัว พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบายบ๊ายบาย